ช่างทำอะไรเนี่ยช่าง เห็นปกติเนี่ยช่างเขาใช้มีดเนาะแล้วช่างใช้อะไรเนี่ย
คืออย่างนี้ครับผม ตอนนี้ หัวเครื่องกลึงนะครับผมมันสึกอ่ะช่าง
อ่า
มันจับติดแต่ด้านนอกอ่ะด้านในมันไม่โดนอ่ะพอกลึงมันสตาร์ทนะเนี่ย สายช่างผมว่าสายช่างก็น่าจะรู้หลายคนแล้วนะเพราะผมก็ทำลงไปกับปีแล้วนะช่างนะตอนเนี้ยผมทำเป็นแนวทางนะ
ครับ
ซึ่ง เนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าการกลึงแบบว่ามันสตาร์ทนะช่างมันมีผลนะถ้าหัวจับแบบเนี้ยเราใช้ไปนานๆนะช่าง เนี่ยของผม1 ปีแล้วช่างเห็นไหม
อ่า
เนี่ยมันกลึงไม่ได้แล้วนะครับผมผิวมันสตาร์ทมีดแล้วช่าง
ไหนไหนไหนช่างลองดูดิช่าง
มีดมันสั่นแล้ว
ลองดูดิช่าง
ซึ่งมันต้องเจีย ผมเจีย ปีละครั้งนะครับผมเนี่ย ปีละครั้ง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราใช้งานมัน เยอะเกินนะช่างมันสึกนะช่าง
อ๋อโอเคลองดูดิช่างลองดู
เนี่ยช่างรู้ไหมว่าทำไมผมถึงเจียช่าง
ทำไมอ่ะ
ความจริงนะครับผมมันกลึงได้นะครับผมใช้มีด แต่ว่า สายช่างก็รู้นะครับว่าอานเจียกับอานกลึงอ่ะอันไหนคุ้มค่าได้ดีกว่านะครับผม ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับ อานเจียมันคุ้มค่าได้ดีกว่านะครับผม ความละเอียด เนี่ยผมเจียนะครับปีละ1 ครั้งนะครับผม เนี่ยถ้าของเนี่ยช่างรู้ไหมว่าไอ้ถ้าของไทยนะครับ แต่ว่าใช้มีดตัดนะแล้วตัดเหล็กนะครับตัดกับเครื่องกลึงแบบนี้นะครับผมแล้วมีดชอบหักบ่อยนะครับแตกบ่อยอย่างเนี้ย ไปดูหัวจับได้เลยนะครับผมมีผลนะครับผม
ครับผม โอเคครับ
เนี่ยช่างใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย
ไหนช่างขอดูใกล้ๆหน่อย
เนี่ยมันมืดไปนิดนึงนะครับผม เนี่ยผิวมันจะ เรียบอะจังเห็นไหม
อ่าเห็นแล้ว
มีประโยชน์นะครับคลิปนี้
ครับโอเคครับช่างผมก็สงสัยช่างโอเคครับผม
โอเคครับ